สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
นักร้องใช่ไหมนี่
บอครับศิลปิน
ศิลปิน
ศิลปิน
ศิลปินผู้เป็นนักร้อง
ศิลปินแบบใดศิลปินแบบใดแม่แม่นักร้องเบิร์กพอชีอาจจะกิฟพี่เป้
ศิลปเอ้า
ศิลปินไม่ใช่นักร้องนะกล้องหนูอยู่ไหน
นักศิลปะ
โซ่เลยค่ะ โซ่เลยค่ะ ศิลปินแบบใดคะศิลปินแบบ
ศิลปะ
อ่าเขียนภาพครับ
อ๋อวาด
อ๋อเขียนค่ะ
วาดภาพ
ภาพ นักวาด
เอาคือจะ
ก็
ภาพ
ว่าสิเอามาให้หนูอยู่จะเอาไว้ใส่
เมือง ก็เมือง
วาดภาพเหมือนปะคะ
ทุกอย่างครับวาดทุกอย่างครับ
วาดทุกอย่างเนาะ
ครับวาดทุกอย่าง
อ๋อรับรับงานจากไหนคะนี่
ครับ
รับงานเป็น
ก็ จะมีอยู่ทั่วไปครับแต่ว่างานในผ่านมาต่อไปก็ที่มีพวก เพิ่มปล่อยช่องสามเนี่ยเขาก็ติดต่อมาอยู่
อ๋อ วาดวาด
แต่ว่าวาดภาพกลับหัวสินะครับ
อ๋อวาดภาพกับหัว
วาดภาพกลับหัวขั้นเทพกับผมว่ามีรายการกระบี่มือหนึ่งของช่องเจ็ดช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดมันมีเบิดละ
อ๋อ เจ้านี่สิเป็นผู้แบบว่าไปออกรายการ ไปแข่งไปแข่งเนาะจังว่าเจ้าขึ้นหน้าตาคุ้นๆอ่ะบอกสื่อเสียงเรียงน้ำหน่อยค่ะ
แมน ครับ มา ผมคือชาญชัยครับ
ชันชัยนะคะ
ชาญชัยอรัญโชติ
อารันโชค แล้วพี่ไปออกจากรายการแล้ว
จะซี่หารายการแล้วครับ
อ๋อสิหารายการแล้วเจ้าเขาจำได้หมดแล้วเนาะว่าจะเป็นไผเนาะ
ครับ
ไปใส่มาใส่คนหูเบิดได้เนาะ
แต่พ่อหูอยู่ครับพ่อหู
เอ๊ะนอกจากสิบ่อยากให้คนหูเนาะ
ครับ
แต่ส่วนมากเขาก็สิแบบค
มาเฮาเฮากับพ่อใครได้ไป
ุ้นๆนะ
ไปในน้ำตัวหรอครับบ่ได้ไปในน้ำตัว
อ๋อจ้าแต่หันคนเคยเบิ่งรายการกันแบบว่าผ่านตาก็สิจำได้เนาะพี่เนาะ